สวัสดีจ้า กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขูสุขคนสุหมองสุบอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือนปะลุงเอ๋ย ตอนนี้ก็ ฟ้าเมื่อยย่างคือตะบังห้วย อ้าวเทียงแพงคือไก่คันใด มีคนอยู่ติ กำลังออกมาหน้าปะลุงเอ๋ย คุณ สามีอีสัน จะแงนหาอีหยัง ฮะ จะแงนหาหยัง หาต่อ คุณ เห็นหยัง
ต่อแล้ว
เห็นแล้ว
มาย่าง
หาย่างเขาหรือหาย่างเขา
มาย่างของควัน
คงไผ
เด้อ
ห้างไผ
สบายดีพี่น้อง
คงไผ กำลังสีออกไปตึกแฮปะลุงเอ้ย ออกตึกแฮอยู่น้องห้วยหน้านะพ่อน้องเดือน
แม่น
แต่ว่าจักสีพ่อยังพี่น้องเอ้ย พ่อยังเอาอันนั้นหรือว่า กับพลุนมาส้มน้ำกันเนาะพี่น้อง กำลังย่างออกไปอันเนี่ยกำลังย่างไปหาน้องปะลุงเอ้ยต้นม่วง ฝุ่นเทียงเฮาแต่ไม่ได้ไปใกล้ดอกปะลุงเอ้ยเทียงกับพอตอนนี้กลายเป็นเทียงไก่ไปแล้ว โมเมนเทียงเฮาเทียงไก่
ไม่อยากย่างเข้าไปเบิ่งเลยนะ
<laughs> อะไรนะ
ไม่อยากย่างเข้าไปเบิ่ง
ไปยังคือบ่อยากย่างเข้าไปเบิ่ง
กลิ่นมันรับไม่ได้
<laughs> โอ้ยขี้งออยู่พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาอันออกมานอนนี่นะ
กลิ่นมันสิงเกิน
ส่วนเกี่ยวข่าวสิออกมาล่างใหม่อีกโอ้ยตาหนาย ไก่อยู่ปะลุงเอ้ย คนจะสิขึ้นไปบ่ได้ กำลังย่างไปปะลุงเอ้ยโอ้ย ข้างหน้าเฮากะ ใครแต่ว่าเข้ามาอันเกี่ยวหญ้านะพอน้องเดือน มันก็สิเป็นแหน่จักหน่อย
อันนี้คือเขาหน้าเฮาพี่น้องบรรยากาศรวมๆแค่นี้ เขาหน้าเฮาเองพี่น้องเอ้ย ขาดวางไว้ประมาณ500กว่าสอบ
เออ <laughs> มันจะเกินหาด็อกเตอร์
เนี่ยเกินบ่
หาลายสอบแบบใดแบบตัดเหล็กชูนออกตัวหนึ่ง
สอบละทั้งอันนี้
สอบละทาง ไม่ใช่ได้ที่หาเลยทางหน้าตัวนี้
นั่นแหละ
เวอร์
สอบหนึ่งสมมติว่าปกติเขาก็ สอบละทามทางเนาะ
แม่น
ถ้าเอาสอบละทางมันก็
แต่ละปีก็ได้อยู่ประมาณ
50สอบ
แต่ละปีก็ปีบางแล้วนี่พูดหน้าเฮากับหน้าน่ะสาวสร้างนะ ได้80นะพอน้องเดือน
แม่น
ได้80กับปันกัน บัดนี้ปีนี้นะเฮาเฮ็ดผู้เดียวปะลุงเอ้ย น่ะสาวสร้างบ่ได้เฮ็ดนำแต่ว่า ค่าหน้าเพิ่นน่ะหาสอบปะลุงเอ้ย แล้วก็ ให้แม่ใหญ่กินก็หาสอบตัดไปแล้ว10สอบปะลุงเอ้ย นาเฮาปะลุงเอ้ย ขาวงามงาม งามคือเจ้าของนา
แม่
พอน้องเดือน งามคือเจ้าของนาเนาะ
แม่น
งามอยู่เมียเจ้านี่
อ้าวเดี๋ยวขอพี่เนาะ ขอเป็นคนเห็ดเนาะขอเป็นคนขายคนไทยเนาะ
ฉัน
ขอเป็นคนดำซื่อ
อย่ามาย้ำว่าฉันเป็นคนดำ ฉันรู้ตัวดีก็เจ้าเสเบสปะลุงเอ้ย คน ก็จะห้องถามว่าได้บ่จังเลยเขาเจ้าสิดาหัวห้ากระใส่คือถามปัจจุบัน <laughs> ก็จะใส่เบ็ดเท่าหน้าเฮานี่แหละปะลุงเอ้ย ก็คือใส่เบ็ดปูเบ็ดปลาหรือว่าเบ็ดกบเบ็ดเขียดนะบ่ได้ห่วงดอก ที่เฮาห่วงน่ะก็คือ ห้ามเอางัวมาเลี้ยงปะลุงเอ้ย เลี้ยงแล้วมันกัดต้นเขาต้นน้ำเนาะเขาเจ้าเลี้ยงบ่กุ้ม แต่ว่าแถวคันหน้านี่ก็ ให้เขาเจ้ามาเกี่ยวเอา คือเฮาไปเกี่ยวแตะเก่าอะไรปะลุงเอ้ยเกี่ยวหญ้านะได้ เฮาให้เกี่ยวอยู่เพราะว่าหน้าเฮาก็บ่ได้ฉีดยุงฉีดยา
รักใส่มือนี่บ่
แต่ว่าถ้าอยากจูงงัวจูงควายนะเฮาบ่ให้จูงปะลุงเอ้ยยามันกัดต้นเขาเนาะ อีกอย่างก็มันเหยียบคันและคันเจือน โอ้ขาวเฮาแท้นี่มันกลมเลยเด้นี่
ผมอ้วยรวยเลย
มันกำลังตั้งท้อง
ป้าเธอขาดขาดงามงาม
เขาจะใส่คูเมอร์ติ
บ่แต่เก่าเขาเจ้าใส่เบ็ดปลาเขาเจ้า
โอ้ฮากะใส่เบ็ดกบบ่
เออ มาพี่น้องเอ้ยมาหอดน้องเลย
พูนพูนน้องทางกูเฮ้ยไก่ไปเฮ้ยอันน่ะ
ฮะ
ไก่ไป
เอ้ยเข้า
อ้าวมันเป็นไก่เฮาติ
บ่แม่นดิ
โอ้ยจะกินไก่อบฟาง พูนไปตึกทางกู เหมือนป้าเลี้ยงลูกที่หยุบหยุบอยู่พังนะพู หน้าเฮาอัน มันเป็นน้องสองขางกูลงขางนะเป็นน้องข้าเจ้าขางนี่เป็นน้องเฮา พอลองเดือนป่านขั้นปะลุงเลย ป่านขั้นมา เห็นเป็นไหหน้า และปีนี้นั้น เฮาดำแถวโน่นก่อน แล้วว่าสิกลับมาดำไหนี่ แล้วบ่ทันปะลุงเอ้ยเพราะว่าน้ำมันลายมันเป่งบ่ตก ถ้าเป่งลงหวยผูกก็ได้ปะลุงเอ้ยเพราะติดกับหวยทั้งนั้น แต่เวลาน้ำมากหรือว่าน้ำถ่วมน้ำออกแกงเนี่ยยามันเสาะตะพังเลยยามันเจือน เฮาก็เลยขุดคลองนี่
มาถ่ายทีเด้
<coughs> ขุดคลอง เป่งลงภูปะลุงเอ้ยลงหวยน้อยหวยน้อยบางวิดป่านะ อันนี้เป็นหน้าเฮา ป้าบรรยากาศยามแลงปะลุงเอ้ย สวยเลิศค่ะ ที่รัก ทำไมเธอเซ็กซี่จังเลย <laughs>
ถ้าเธอไม่กินหรูอยู่แพงแซงค่าแรงฉัน ฉันก็พอจะเลี้ยงไหว
เออ ใครเป็นคนพูด อ้าโก
จังสิพี่น้องเอ้ย
เอียง
ฮะ
เอียง
ความมุน มันสิเลิกอยู่บ่นั่นน่ะนี่เนาะ
จะสิแรด
แต่เก่าเลิกก็เนาะแต่เก่าเนาะ
แรด
แล้วก็ตื้น โอ้
โอ้
ยขนมน้ำเลิกพี่น้องเอ้ย น้ำเพียงหัวเข่า
โอ้
หัวพักกี่ต้มพี่น้องเอ้ย
ย หัวกันจนว่านะวัดลงคอปะลูกเอ้ย ตะหน่ายแท้นะ
เรียกว่าน้ำเลิกสิเลิก
ผู้ปานไปบ่อนบางเทิงบ่
คือหยุบหยับหยุบหยับอยู่เลยเฮ้ยในแห้งนี่เฮ้ย
ฮะฮะยังเฮ้ย
จะเอ๋
ยังเฮ้ย ยัง
พี่น้อง
ยัง
ปลาหน่อยตัวเดียวนี่ บ่ตำแหนี่เฮ้ย
อันนี้บ่
ถ้าเธอไม่กินหรูอยู่แพงแซงค่าแรงฉัน ฉันก็พอจะเลี้ยงไหว
ตะหน่าย
อะกุ้ย มันเจ้ากินอิ่มซ้ำนี่ขอยก็เลี้ยงจะได้อยู่แล้วเพื่อนเอ้ย
อ้าวเจ้าได้สิกินอิ่มอยู่
ขอยบ่อิ่มก็ยามันขอแต่เจ้าอิ่ม
บ่ได้ขอให้เจ้ากินผู้เดียวเจ้าสิอิ่มอยู่
บ่อิ่ม ขอยบ่กินเนี่ยว่ะให้เจ้ากิน
โอ้ยเฮ้ยไก่ขึ้นมาเป็นตาแสบตาเฮ้ยนะ จะไปหวานเอาไก่เขาดีนะเมื่ออบ
อยากยังบ่อยากอยากไก่เขาพี่น้องเอ้ยขอยก็ยอมเท่านั้นแหละนี่ก็ได้
เอาแต่หนุกเขายังกินได้
อันนี้มันไก่เขาบ่
อันนี้มันไก่เขา ไก่เขากินได้อีกบ่พี่น้อง หรือกินได้แต่หนุกโอ้ย มันตื่นก็อย่าไปแล้วถอดจะหน่อยก็ฮักเบิดแหละ
โอ้
แข่ง
ส่งข่อย
จะหน่อยก็แข่งขาฮักเบิดแหละ
เห็นทำการบ้านบ่ได้บ่
อ้าวไปสิเกี่ยวยังกับการบ้าน ก็ยังแข่งขาจะฮัก
นี่ แม้แต่กระปูก็ไม่มี
อ้าว ผู้นับประบาลว่าเงาเงาใหม่ผู้
ถ้าเป็นแบบนี้เราคงจะได้กินข้าวโรยเกลือ
อ้าว แต่นายพะลุงเอ้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกับบ่กุ้มแล้วคะแนวนี่
แสดงว่าถ้าเธอไม่กินหรูอยู่แพงแซงค่าแรงฉัน ฉันก็พอจะเลี้ยงไหว
เธอมีค่าแรงติ
มีเห็นแล้ว
เอามาแต่ไส
ขันต่ำเมีย มาแต่เมีย
ค่าแรงเอามาแต่น้ำเมีย โอ้ยอีหยังผัดหวานแนวนั้นบ่เพ่ง ตะนาย
หวานหมูสุ
แล้วปะลุงเอ้ยกระปูกระแป้งก็บ่พอ
โอ้ยเฮ้ยมีเท้าได้เฮ้ย
พอแต่เท่า
เท้าเฮ้ย เท้าเอียววะ
จัก ตอนนี้พอน้องเดือนก็หวานหอบน้องแล้วปะลุงเอ้ย แต่ไห้นั่นจะลดฮอนไห้นี่ <coughs> มีหวีแววอยู่
ถ้าเธอไม่กินหรูอยู่แพงแพงค่าแรงฉัน
เวอร์
ก็เลี้ยงไหว
อัน มีหวีแววอยู่บ่
ไม่มีวี่แวว
ไม่ตามตึกตึกตึกติ๊กเลยติ
ไม่มี
อาโกย
ขนาดกระปูยังหากินยากเลย
อาโกย
เราจะไปหาหวังพึ่งจะกินปลามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วท่านผู้ชมเอ๋ย
โอ้ย ปัญญาพอเทศ
นี่ก็คือบรรยากาศภาพรวม
<laughs> เซตบาทนี่ เซตบาทนี่
โอ้โอ้โอ้เยอะ สงสัยแต่ออกแต่แหแล้วท่านผู้ชม
มันจะเกินนะด็อกเตอร์ พาวพาวพาว
เราก็มาลุ้นกันเลยนะท่านผู้ชม วันนี้คือมันเป็นอย่าง โอ้ อันนี้บ่อันเป็นไพ่วีดวีดนะ
นะ
นี่ก็คือ กระปูนา
ที่มันอึด
ตัวเมียนะท่านผู้ชม ก็คือข้างในมันจะมีไข่
ถ้าไม่ตัว
เราได้มาแค่ตัวเดียว ก็ถือว่าคุ้มมากมาย
เวลากิน
สำหรับ วันนี้
เลย กินทีละ5 ตัวก็ไม่อิ่มอีกใช่ไหม
เวลาเรากิน เราก็แกะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวมาจ้ำจ้ำอองมัน
รสชาติมัน
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผม เป็นบ้ามากเลย
อยู่ดีๆมีน้องเดือนก็ได้พัวพี่บ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่าเขาเซ็น
ไปพี่น้อง
เดี๋ยวโซ่ผลงานพอน้องเดือนปะลุงเอ้ย แทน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  ฮะ
นี่ก็คือ
เอาไปปล่อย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 
ปลาซิวอลาสก้า
ปล่อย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 
มีโปรตีน มีแคลอรี่ มีโพลารี่
มีขี้
แล้วก็มีขี้
ปล่อยไปเลยตัวเดียว โซ่ผลงานของน้องเดือนปะลุงเอ้ยที่สิ่งที่เพิ่นได้ ก็คือ ปลาซิว1 โต ปู5 โต หอย2 โตเห็ด1 ดอก เสียเมื่อปนจะขาเพิ่นกินแมลงปะลุงเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวไปบาดลงเนื้อน่ะเอ้ยมันก็เคิงมาแล้ว โอ้ย แล้วปะลุงเอ้ยอย่าสุวังเถาะคะแนนนี่นะ หวานหอมน้องกับบ่มี บ่ต้องเบิ่งพอน้องเดือนเนาะปะลุงลงเบิ่งหวย อันนี้สิเป็นหวยปะลุงเอ้ย
น่ะอุ้ยมานี่ตัวหนึ่ง
หวย แต่ว่ามันน้ำใสแห้งเนาะ เงียบเงียบบ่ไปตามมีปูมีปลา เพิ่นน่ะเพิ่นได้อีกแล้วต้นหนึ่งแล้วจ้ะ ได้หยัง
อันนี้ก็คือกระปู
โอ้ได้ปู อย่าหักมันลายมันสิตาย
เราก็ค่อยๆปลดเพราะว่าแข้งขาแต่ละอันนั้นมันมีโปรตีน ที่ทำให้เรามีชีวิตรอดอยู่ได้อีกหลายวัน
โอ้ย
หรือว่าหลายมื้อ
ล่าแล้วปะลุงเอ้ยสิมาเบิ่งคนผีบ้านี่เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าปะลุงเอ้ยอยู่ดีก็ได้พัวผีบ้า <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเดือนเด้อปะลุงแล้วก็เข้าไปกดติดตามส่องบุญเพ่งเด้อปะลุงเข้าไปเบิ่งเป็นกำลังใจพอน้องเดือน
นี่คือการแสดง
<laughs> เศร้าเศร้าเศร้าพบกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี ไอ้ใหญ่ค่ะคนผีบ้าเนี่ยมาคน